จุมเนาะไปดีมาเด้อกินตำ้ำมาเด้อกินตำ้ำเนี่ยหทะเลมาอะไรมีห้อยแข้งไข่นกกระทามี่ามสิบพันกีบบาเขินแล้วก็โยน้ำไม้ตลาดน้เมื่อกี้เห็นบอ่อืม

ปีหนึ่งเต็มๆเนาะนี่แม่แข่งก็จะาแซ่เย็นมาแล้ว <c oughs> ซื้อสิบสามเลี้ยนแล้วก็มาอุ่นใช้น้ำอุ่นเนาะนี่นะสบาดีอืมอืม,อมโอเคอยู่มันรสสดคือบ้านหฮาอืมอืม ก็เา oh, แซ่เย็ยนมาบม้นนางฮะนะมียงนันมียงนก็แซ่เย็ยนมามันนั่นเนี่ยใครเจอยอ่อกาเจ้าสิจุพิหอยนาก็มีเนาะแส่เย็ยนมาคือกันแส่เย็ยนมานำเข้ามาที่เวียดนามหอยนาทงหนึงน่งประมาณสิบเลี้ยนเนาะนี่ยออืม ไดีทิน,นอยููหลงเก้าโมงโมงือหเก้ามงครึ่งดี่โมงเต่ระบอลตั้งกันเลยอยู่เพิรก์กับไวย์โกโยลาวสมชั่วโมงนิวแคนแคนเบราไวย์โกโยลาวสี่ชั่วโมงอยู่อเดเลยไวยโกโยลาวประมาณ สร้างสมมงเคืงนะงมมงเค่งมาก็ส่งสมมงเคงอรอ่ง้วเรายินยนิวซีแน์ไวกว่า,าอสมมอสเตรีอีชั่งสมมงใครนกกะทาอยู่ที่หนึงง่งเนหะมือนกันนะ อืมอ่ออ,อืมนี่ไอยแครงสมัมบุคคลจะเต็งห้าล่มันแพงนาเคือแ็ง แต่วันนี้กินเดี่ยวทานกินแบบเอเชียแบบเราก็บโบแพงนก็ได้เนาะคือตัวอย่างคือไก่ใช่ไหมแต่ไก่ไก่หัวใจไก่สีเขียโหลหนึ่งสามเลี้ยงนันะ่นแหละคัอว่าเธอสุดละเขาจะบวกินอยู่เพี่งน่ะก็จะเอาไปต้มให้แมวให้มาก เามาของกินแซบอืมอืมมามาวงแซบตำรวมเลยนะี่นะว่นน้กินตำในรอบไล่เดือนละอืมอืม,อมว่านจอยๆไหมมกแต่งเนี่ย อืมเห็นบ่อยู่นี่มันสิย้อยมันสิยอยเบ่หบ่นี่ๆๆอ่าขนําเมียพาคิดิวอ่าเาวยังอันกระเพาะของอันหัวนะอืมอืม ตรงนี้มากมายกับผักพภิชาติแพงนึงเพรา,าะว่าเขาจะบ่มแห้งงานเนาะปกติอยูอสเตรียนี่เขาจ,าจะมีอันเขาจะมีสัญญาก,กับรรมมาจากประเทศยูหมู่เกาะแปซิฟิกเนาะเขาอย่างออยู่ฟิจิอยู่ทางวาโซโลมอนไอแลนด์เขาอย่างนี้อย่างเก็บมากมาย เขาจะให้วีซ่าช่วยเรพวกนั้นเนาะบางที่บางไม่นะอยู่พีนะบางเงินว่าปีนี้โควิดเขาเลยบดได้มาแล้วก็วกให้ค <c oughs> ่าให้งาน UP แพง <c oughs> ให้บางไม้มันแพงค่ะการงานอยู่พี่แพงเลยคินเบรกการงานเขาจืดเขาเจ้าพวกมาอนามัยช่วนดอกไม้สิมาบ่ฮอดบอลออกแต่เฮือนมันขี่รถมานี่ บอสโมงสัอบกต่อเงอน,นวันนี้บานเฮาบวแพงคือกันเชียวโอ้แม่บานเฮานำเข้าเดยแต่ยูพีบวแพงถ้าเทียบกับห้านคือกินอยู่บานบาเฮาบวแพงกันแน่บานเฮานำเข้าแม่เน,นี่ยสินค้าเฮาสินค้าเฮานี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮานำเข้าเนาะเมื่อเฮาซื้อเงินผู้อื่นนะแค่นี้เงินเขามีค่า มี่าเขาเงินสูงขึ้นออกกับอาณาขาเงินดอกอ่อนใล้ๆคือสินค้าอยู่หือนตัวมีผูเ้เรียกซื้อสิเห็นได้สินค้าตัวปเป็นราคา่คาเงินดอกอ่อนนะรลายยางหอายังนำเข้าอยู่บ้านหอาสุเลยแพงล่าสยกตัวอย่างคือเขาไปกินข้าวผัดก็ผัดจานหนึ่งเลยนะ อยู่ในขาวัดจานหนึ่งคัมีอย่างเด้ที่ว่าเห็ดจักรลาวแท้ๆเนี่ยแมนบอกเกือมีแต่เกือมั้งผักเทียมก็นําเข้ามาแต่เวียดกับจีนผักบัวก็นําเข้ามาแต่เวียดจีนไทยมะเพลกนาเข้ามาจากไทยข้าสานก็นําเข้ามาจากไทยเวียดจานก็นําเข้ามาแต่จีน จานใส่ข้าวผัดนั้นบ้วงกับมาแต่ไทยแต่จีนเป้งน,นัวกับมาแต่ไทยหมูกับนำ้ำเขานอกไปมาหา่าาหาอหน,นังเขาไลา่โปวดั้งอื่นเช่นหนังเขาไล่โปดบางอย่างเขาควรจะปลูกกัวเองได้คือมะเพ็ดทีนี้ใช่ไหมมานี่ย về chuyện đoàn thong thả mình kiếm nó, rồi nó sẽ hay visa, cái này mình kiếm bao nhiêu vậy phe, thành ra, mà biết bao, bao, một năm kiếm bao năm kiếm bao nhiêu, rồi nó về nhà, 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 nó ระดับสิบเฮกตาร์นี่ธรรมดาบางพื้นที่ปุ๊บเป็นร้อยเฮกตาร์สองร้อยเฮกตาร์บนวเรงงวกับชุดมูลูกตาเรงงวัดห์ออย,ยอยู่เนาะบ้านเราครับพอเห็นขานเงินบาทขึ้นไล่อะมองเห็นฮึสบดัดยตั้ง เขาเขาช่วยไล้ไงบริหารซาวเลออยู่พี่หนึ่งมงครึ่งตอนช่วยแล้วอยู่เราตอนเช้าโอเคนะมาลงกันนิดกินข้าวผู้เดียวยังบริเวณบนเหียนในเฮียนเหียงออนไลน์คือเก่าแค่แหละเจ็ดังได้ได้สถานการณ์ยังมีคนติดพยาธิอยู่นะแต่ว่าอยู่พี่เขาจะมีบนเหียนแล้วเก็จะเฮ็ดจริงจัง ติดดัมคนชองคนนี่เขาปิดเลยได้ปิดเมืองเลยท่านนะช่องมาเฆาเจตยานตัวมันที่มันระบาดตัวมันกลายพันธุ์ mutation ยู่อังกฤษมันมันลามเข้ามานี่อยู่อยู่บริสเบนมีกรณีนนววหนึ่งผู้เชี่ยวชนหนึ่งตัวมานี่มันจะติดไว่วก่อนตกกองเปอร์เซ็นต์ในทางระบาดท,ท่านะติดง่ายกว่าอีก ยากด้ววัคซีนกั็ยาอยู่เช uh, ื Parte ่อช yes. ิได uh ้คือบางทีใครยุงลายใครวัดทางนี้นะยังบ่มีวัคซีนที่ปวดแท้ๆได้ช้อนลายอุป hết ของใหญ่แท้ก็มีเพียงแต่ว่าบรรเทาซื่อๆให้มันหายไปยังอยู่ขนาดไหนงานอืม Ồ, xém heo. Rồi đi kín. Bạn Mà đều nó khuất rồi đấy. Ní. Ní tương. Được 12 đêm rồi chốc lắm. Hương sức của mình không bao Hmm. bây giờ chúng ta sẽ ăn thử món bánh bao chiên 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 cục chiên chiên ครับเห็นภาษาจีนไวรัสเสียงรอมกลุนิ้วลุงหัวบางก็เจ้าเห็นไอตปังยังอยู่บ่อยปังก็เจ้าเห็ดอืนเสียงรอมมันเป็นได้แล้วหรอ ดูพี่ช่วงนี้มันมซัมเมอร์เนาะวัละดูพรอเวนตกดินเกามงแรงแต่ละมือนะพี่นะืมแซบอยู่ห้อยแข้งทรงออกมาพีเซ่เนี่ยมายในไทยให้แข็งเลยนะอืม สบายดีดรดรพลประเสริฐเพิ่นเขียมช่องว่างปะจีนรถจ้นะนะเราต้องเกียมตัวเองไว้ให้แหลยระบบเกียมเอาไว้ไมันเข้ามาตายช่องมาเพื่อใด้มีดินอยู่แถวลุงหัวบังในกบเงียวนั้ยูเออยู่ลงาางุงบังคนจะวางแผ่นปุกก๊กอ่ะนะปุ๊กพื้นให้เกิดเสียบในรถเพราะว่ายากว่อยากขาจอมากขาจอมก็ต้องกินอยู่แล้วคนไะ จินตนา,านการเหกันเบิ่งว่าทุกโทางรถไฟไดเดลเนี่ยนักท่องเที่ยวมาจีนบุคือพื้นเลยเจ็จะเอามา,าเจ็จะเอามาหลายไปเดียวเลยทุกโมรถไฟคันหนึ่งคนส่งคนมาเท่าละห้าร้อยคนสิ <c oughs> แล้วลงคิวมาฮึบหุ้มจยกกินหมดเลยเห็นไหมแล้วกินมันก็ประเทศก็จ้ามันแข่งขันอยู่แล้วมาเ <c oughs> รือ่องคือมาสั่งเตียมปลาสั <c oughs> ่งไปเดียวสาวโตแล้วเลย <c oughs> จอสปีดไม่บอกต้องมีแผ่นการทับมือตัวนั้นสำคัญเคยเห็นทีหนึงอยู่บอนแองอยู่ตาแซปกติแค่โบไายช่วงที่มันก่อนหน้าโควิดช่วงที่มันเป็นเขาเอินว่าไฮซีซันหรือว่าพีคในช่วงองของการท่องเที่ยวกินมาแปรดเดียวไปตาแซเขาไปสร้างกินสร้างป่าปิ้งปานินมาท่าน สั่งซ้ำสิบตัวเป็นเดียวคนวเราโสงต่อข้างหางแกงหัวเลยเนี่อ่ยคือ <c oughs> หต้องวางแผนหับมือไว้ยากว่ายากก็จ้าต้องมาหรือแล้วมาเที่ยวมนันยังนะสบายดีสันติสบายดีปี่ใหม่ ปีใหม่คือเกาะอะไรพี่นะบุกไปเลยไปใส่อยู่ลาาบุามีผูต้ติดเสื้อตึมบ่จังคัรนยานตัวมันไกลพันแล้วหัวหัวหันกับปิดปิดนเมืองอกอก ดูเมือนกาแห้งไรมือมือว่านเนาะมือว่านไตอยไรสามพันขวาคนมั้งแม่บอกมาเลยสันติแซ่บแซบสบายดีติดแก้วมาเวียงแล้วบอโอ้โหไปกินหอยแข็งนี่ไปกินโดนๆละแซ่บแซบแซ่บแซบ,บนี่ หา่นช่วยได้นี่นะแผงก็ได้ซื้อกินยากเลยด้วยเอราะไ่ได้ไปแทบจกที่ไปเที่ยวใท่อยู่แค่มรามันโบนิแย่ผมได้ไปลำบนช่องบนิดเมือเดียวก็ค่อยแล้วมันบริคือชิดนีโบริคือแมวบลนนะมันคล้ายๆลูกข้าบ้างนั่นแหละ พอหลักการเขาจะสร้างเมืองแคนเบรียนี่เขาอยากสร้างให้มันเป็นเมืองตัวแบบให้มันมีอันสวัสดีนกเหามาเฮียนอตยูออสเซเรียออรุนนีสวัสดีมาอยู่รัฐแคนเบรามันบุ่เป็นรัฐใหญ่ประเด๋ยเขาพยายามสร้างคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือว่าสร้างน,นะ <c oughs> เมืองน,นี้ใหม้มันมีสีเขียวเนาะ เขาเรียนว่าบูชแคปิตอลซีตีบูชก็คือว่าป่าแคปิตอลก็คือเมืองนั่นแหละเมืองเอ็กนะเมืองนี้มีนกไลย่ย่างออกไปนอกบ้านนี่ก็เจอนกมีนกมีกามีนกกาวาวอยู่บ้านหาได้แเลวตอนแรงๆประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่มาห้องนี่แหละกู๊กกูกเนี่ย <c oughs> บอแลาสิ mm ่งแก้วบืคือจเนาะจะมีแฟนนะจาเนาะม่นจะไปวนเร็วนั่นอกมันแผ่นที่พินะสบายดีอืม อยู่เมลเบิร์นแต่ว่าอยู่พี่พัดอยู่ในช่วงของกักตัวนี้พัตสบายหน่อยนึงได้เพราะยังเพราะว่าคือแคมเบรานี่ยากโอ้ไปยากโอ้ไปบบฮอดสิบนาทีเนี่ยก็เห็นปลาละเห็้นตกอ่าแกงกระรูแล้วนู่นทงอ่ะแต่อยู่ชิดนีอยู่เมลเบิร์นนี่บ่ได้ได้ขึ้รถเป็นส้มโง่คนละก็ไปเบิ้งนานาขึ้นเป็นส้มงไปเบิ้งเบิ้งอยู่แต่รูเบิ้งอยู่ส่วนจัดอยู่พี่นี่ธรรมดาปลาสังก่นถึงยากขึ้นไปเชิญมั้ มันบวกสิบนาทีก็เจอละนู่ท่งเจอกระรูนะบักหล้ายท่นี้ล้วก็มีโนันพอซัมอีกนกแก้วนะมมีกระ <c oughs> กตายบางเธอแต่โดนได้เจอทั่หนึ่งกระตายแล้วก็มีอย่างนี้ อืมอ่าอืมสุดน้ำเงี้ยกับยอไปหนึ่นนงมานี่อืมมีกระต่ายมีเบสปลาแต่ว่า สัตว์พวกนี้นี่เป็นสัตว์อนาเขาเอียนว่าภาษาังกเษเขาว่าเอเลนสเปซีอินเวสทิฟสเปซีมันเป็นสัตว์ที่คนเอามาเลี้ยงอยู่นี่แล้วมันออกจากฝากเข้าแล้วก็ไปเป็นอนาสัตว์ป่าอยู่นี่นะ,ะแล้วก็ไปทำลายสัตว์อื่นระบนิเวศอื่นเขาเลยยิงที่บางเธอคือมาปลาตัวน้อยฟอกมายิางเล้ยงแจ้ายิงทีม พวกคนฟาร์มเมอร์มันมากินอันน่ะสัตว์ข้าเจา้าสิเจ้าหนิงทิมบักไลยหนิงทิม,ม,ทมเราโอ้โหตามหัวเป็นสาวสามสิบกิโลเมตรนละได้เ้อกระต่ายก็เป็นสัตว์ที่ข้าเจา้านำนำมาแล้วก็มาแพร่ระบาดอยู่นี่คือกันตั้งแต่ตอนที่ อันกฤษมา่นเนาะอันนะีน้นมันไล่พูดบางเทอก็จะได้ค่าที่เข้าเรียกว่าเข้ามันนะก็ค,คือการควบคุมปริมาณประชากรมันไว้เมันเพิ่มเนาะอันนะัืมสบายดีพอออกสักโเฮ้ยพอออกสักงคิดสัก <c ười> กินตามห้อยแข็งมาได้มาไดะ จะไม่แข่งแซ็ปอซ็ปนี่ดูเราซื้องายโอ้ยพี่อันนี้ซื้อตัวแช่ขึ้นมากินซะนี่ฮึ่มกินแก่ยากบุก tobacco tobacco uh ินแม่ก็ยากโดนโได้เนาะได้ซะ อืมอืมอืมน่านมาไหมซับซับน,นี่มันสะใจด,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 ดูดๆได้เท่าน,นึงอืมสบายดีน่ามา เป็นข้าวซ้ากันอยู่เหล่าในเมันข้าวซ้าได้เนาะพี่นี่เที่ยงเล่าเห็นนหะอืมออืมเรื่องแบนะแบปลาเนี่ยมีไล่มีไอหักอยู่นี่เรามีฝา่เรามีลายเซ็นมีลายมีลายเซ็นมีใบอนุญาตการใช้ปืน เราหิงแบ้าปลามนตอนนั้นคือแบ,แบ้าเล่าบบ้านนั่นแหละเพราะอืมเพราะเป็นแบที่นาเข้ามาันจะาบันอื่นเหอนนี่แล้วรุดออกจากฝามไปแล้วก็ไปแพร่ขยง่ายควายม,มีอยู่นี่นนะเขาก็ยิงทิ้มคือกันก็เป็นไส้พันธุ์ที่หุหุ่านสัตว์อยู่นี่คือกันเพราะว่านําเข้ามาเด้อ ทางพักเนื้อนะลายควายนะจากแสนตัวเขายิงทิ้มแต่ละปีนะมากันมีตัวลาก็ันมีตัวล,าต,วลาตัวมาพวกนี้เป็นสัตว์ที่นำเข้ามัมันเข้ามาแล้วมันรุดออกไปแล้วับไปเป็นจัดปลาไปขายายพันไปทำลายสัตว์อื่นแต่ละปีเขาจะยิงทิ้มเนาะมีหมูปลามี อย่ามูปลาอย่าเข้าใจผิดว่าม <c oughs> ันเป็นมูปลาคือยวนบ้านเฮาเด้อันคือมูปลาของมูปลาบ้านเฮานั้นมูปลานี่มันมูปลาบ้านเฮามูเลี้ยงนั่นแหละเพราะว่ามันมูเลี้ยงเลยมูเลี้ยงแล้วกาจะแล้วจ,จะออกมานะโอเคบ๊ายบาย